เราภาวนาเรียกว่าเป็นอาหารของใจ ใจของเรามีอาหารหลายอย่าง อย่าไปดูรูปเสียงกลิ่นรสนั้นเป็นอาหารอย่างหนึ่ง แต่มันเหมือนอาหารที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ทางร่างกายนะกินแล้วมันอิ่มนิดนึง อร่อยนิดนึงแล้วก็หายไปหายไป ไม่เหมือนอาหารที่ได้จากการภาวนานี่เพราะมันสร้างคุณธรรมขึ้นมาในจิตใจของเรา ใจของเราก็แต่งอาหารของตัวเองได้ หมายความว่ามันอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ ได้รูปดีมาก็ทำเป็นอาหารดีได้ได้รูปไม่ดีมาก็ทำเป็นอาหารที่ดีได้ถ้าใจของเราดี เสียงกลิ่นรสอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เช่นเดียวกัน ถ้าจิตใจของเราดีก็มีวิชาติดตัวมา อะไรๆมาก็ ทำเป็นอาหารของใจได้ ได้ลาภมาแล้วก็รู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์ เสื่อมลาภไป รู้จักคิด ตอนนี้ที่เสื่อมลาภไปแล้วจะได้รู้ว่าใครเป็นเพื่อนของเราจริงๆเวลาดีๆนะมันไม่แน่นอนนะ คนนั้นมาดีกับเราคนนี้ก็ดีกับเราเพราะเขาหวังอะไรจากเราถ้าเราไม่มีอะไรให้เขา ถ้าเขายังดีกับเราแสดงว่านั่นนะเพื่อนแท้ ถ้าคิดอย่างนี้ได้เสื่อมลาภก็เป็นอาหารของใจได้ ยศเสื่อมยศ สรรเสริญนินทาก็เช่นเดียวกัน ถ้าจิตใจของเรารู้จักทำอาหารของตัวเองได้ อะไรแล้วก็เป็นอาหารได้ทั้งนั้นอาหารที่ดีด้วย เพราะฉะนั้นก็พยายามฝึกวิชาของเราให้อยู่ในปัจจุบันให้ใจของเราตั้งมั่น รักษาตัวเองอะไรเข้ามากระทบ ให้รู้จักพิจารณา ไม่ให้ใจของเราติดข้องอยู่ในสิ่งเหล่านั้น ให้มันได้ปัญญาขึ้นมา นั่นแหละเลี้ยงตัวเองได้